เอาละมาถึงเรื่องเลือกตั้งอเมริกานะคะก็ <coughs> จบลงไปแล้วสำหรับการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตหรือว่า Democratic National Convention นะคะวาระที่สำคัญก็คือการที่ คณะผู้แทนของพรรคเนี่ย ได้ ให้การเสนอชื่อ ผู้ที่จะไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในฐานะตัวแทนของพรรคซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ ปรากฏว่าเสียงท่วมท้นนะคะยกให้กมลาแฮร์ริส และ เธอก็ขึ้น เวทีเพื่อตอบรับ การนำเสนอหรือว่าการ nominate ของพรรคแล้วก็กล่าวสุนทรพจน์นะคะสุนทรพจน์ของกมลาแฮร์ริสเนี่ย ทรงพลังมากนะพี่นันนั่งฟังอยู่40นาที แล้วก็หยุดฟังไม่ได้เลยนะคือเป็นคนที่พูดเก่งแต่แน่นอนว่า สุนทรพจน์เนี่ยมีคนเขียนให้เขาจะมี speech writer นะคะแต่ว่ามันจะต้องมาจากตัวตนของเราไม่งั้นเนี่ยมันจะ ไม่อินเวลาพูดนะ สีหน้าสีตากมลาแฮร์ริสตอนขึ้นเวทีแล้วก็กล่าว speech เนี่ยอินกับมันมากนะอินกับมันมาก แบ่งเป็น2อย่างแล้วกันนะ อย่างแรก ก็คือการพูดถึงเรื่องตัวตนของตัวเอง อันที่สองคือการพูดถึงว่าถ้าเกิดได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสิ่งที่เธอจะทำมีอะไรบ้าง เรื่องตัวตนเนี่ยเล่าสั้นๆเพราะว่าในสคริปต์ไม่มี กมลาแฮร์ริสเนี่ยเริ่มต้นด้วยการบอกว่าตัวเองเนี่ย เป็นผลผลิตของ คนชั้นกลางนะฮะชนชั้นกลางของอเมริกันเนี่ยคือชนชั้นปากกัดตีนถีบนะไม่ใช่ชนชั้นกลางที่แบบมีเงินใช้สบายๆชนชั้นกลางหมายถึงอะไรหมายถึงคนไม่ใช่คนทำมาหาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาเรียกเป็น working class นะฮะขยับขึ้นมาชนชั้นกลางเนี่ยคือทำงานมนุษย์เงินเดือน หรือเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กแต่ว่าไม่ได้ มีกำไรมากแต่ส่วนใหญ่จะพูดถึงคนที่อยู่ในระบบของการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นบริษัทเป็นข้าราชการก็คือเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะ กมลาแฮร์ริสเนี่ยแม่เนี่ยมาจากอินเดีย แล้วก็ พอมาอยู่สหรัฐเนี่ยก็มาเรียนนะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เจอกับพ่อเป็นชาวจาเมกาแต่งงานกันนะคะแต่งงานกันแล้วเธอก็เล่าว่าครอบครัวของเธอเนี่ยเป็นครอบครัวที่ ไม่ได้มีฐานะ ดีอะไรมากมายนะคะแต่ว่าแม่ก็สอนว่า อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เปิดโอกาส เรามีโอกาสแล้วเนี่ยคือไม่ได้ เขาเรียกว่าคือถึงแม้จะเป็นชนชั้นกลางแต่มีโอกาสในการไปเรียนเข้ามหาวิทยาลัยเพราะนั้นต้องใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่นะ แล้วเธอก็บอกว่าเธอก็ไต่เต้ามาจากตรงนั้นนะคือ แล้วก็พูดบอกว่าแม่หย่ากับพ่อ เสร็จแล้วแม่ก็ต้องเลี้ยงเดี่ยวนะเลี้ยงเธอกับน้องสาว แล้วสิ่งที่แม่ พูดมาเสมอก็คือว่า อย่าบ่น do not complain go and get thing done นะฮะคือถ้าเกิดเรารู้สึกเรา ไม่มีโอกาสมากในชีวิตเนี่ยการบ่นเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้แต่การออกไปทำเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับเธอก็เริ่มต้นแบบนั้นเป็นการปู พื้นฐานให้คนเห็นว่าเธอเป็นใครมาจากไหนซึ่งอันเนี้ย มันก็ไป สะท้อนไปกินใจชาวอเมริกัน ส่วนใหญ่ของประเทศนะฮะ ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ของประเทศเป็นชนชั้นกลาง มีมหาเศรษฐีแต่ว่า ก็จะคล้ายๆบ้านเรา ก็คือ มีจำนวนน้อยมากนะมีจำนวนน้อยมากคนส่วนใหญ่คือชนชั้นกลาง เพราะฉะนั้น พอเปิดด้วยว่าชีวิตของตัวเองมายังไงต่อสู้ แล้วก็ได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มีโอกาส ได้ เป็นอัยการ แล้วเธอพูดด้วยว่าการเป็นอัยการเกิดขึ้น เนื่องจาก ครอบครัวเนี่ยอยู่ใน ยุคของการต่อสู้เรื่องสิทธิของคนผิวดำนะแล้วก็คนที่ไม่ใช่คนผิวขาว เขาเรียกเป็นCivil Rights Movement นะหรือว่าเป็นขบวนการที่เรียกร้องสิทธิอะไรพวกนี้พ่อกับแม่ ก็จะสอนอะไรแบบนี้แล้วเธอก็ซึมซับตรงนั้นมา ส่วนการเป็นอัยการเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากมีเพื่อนที่ร่วมชั้นคนหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยพ่อที่เป็นพ่อเขาเรียกพ่อเลี้ยงนะคะแล้วเธอก็บอกว่าเธอก็เจ็บปวดมากพอถามเพื่อนว่าเป็นอะไรแล้วเพื่อนบอกว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศเธอก็บอกให้เพื่อนเนี่ยมาอยู่ที่บ้านตัวเองหนีออกมาจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วเธอก็ปรารณาตัวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องสิทธิและ ความเป็นอยู่ของคนที่ อ่อนแอนะคะคนอ่อนแอก็คือเด็กผู้หญิง ก็เลยกลายมาเป็น อัยการเรียนกฎหมายเพื่อที่จะทำตรงนี้โดยเฉพาะนะปูพื้นมาอย่างเนี้ยเพื่อที่จะนำมาสู่นโยบายที่เธอบอกว่าถ้าเธอได้เป็นประธานาธิบดีเธอจะทำมัน มี2อันที่สำคัญฮะอันแรกก็คือการพูดถึงเรื่องการสร้างความเข้มแข็งให้กับชนชั้นกลางในอเมริกาใหม่ ชนชั้นกลางปัจจุบันเนี่ยเธอบอกว่า ต้องเผชิญกับสภาวะค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น เงินเดือนไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่ากับราคาข้าวของในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันเพิ่มสูงขึ้น คนมีโอกาส ที่จะมีบ้านเนี่ยน้อยลงน้อยลงความฝันที่จะมีบ้านมันไกลลิบมากนะเพราะว่า หนึ่ง เรื่องของ บ้านที่มันแพงขึ้น อันที่สองคือดอกเบี้ยนะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าถึง การศึกษาแล้วก็ระบบสาธารณสุขเธอบอกว่า สิ่งที่เธอจะทำเนี่ยก็คือการไปแก้ตรงนั้นให้หมดเพื่อทำให้ชนชั้นกลางเนี่ย มีความเข้มแข็งมากขึ้น และเมื่อคุณมีความเข้มแข็งสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัว ได้ อย่างดีเนี่ยอเมริกาก็จะแข็งแรงนะมันจะขับเคลื่อนสังคมอเมริกาไปทั้งสังคมนะคะเดี๋ยว เราไปฟังเสียงของกมลา แฮร์ริสในการประกาศนโยบายที่สำคัญเป็นนโยบายในประเทศที่สำคัญที่สุดของเธอก็คือการสร้างชนชั้นกลางที่เข้มแข็ง
The middle class is where I come from. My mother kept a strict budget. We lived within our means, yet we wanted for little. And she expected us to make the most of the opportunities that were available to us and to be grateful for them. Because as she taught us, opportunity is not available to everyone. That's why we will create what I call an opportunity economy, an opportunity economy where everyone has the chance to compete and a chance to succeed.
จริงๆแล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยแฮร์ริสได้มีการเปิดเผยถึงมาตรการบางอย่างที่มาช่วยชนชั้นกลางเช่นลดภาษีนะฮะสำหรับคนที่มีลูก คือถ้าเราไม่มีลูกเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้สิทธิ์แต่ว่าครอบครัวที่มีลูกอ่อนมีอะไรเงี้ยจะได้รับการลดหย่อนภาษีมีการพูดถึงโครงการสร้างบ้านใหม่ในราคาที่เป็นธรรมอะไรพวกนี้นะซึ่ง ในวันที่เธอออกมาพูดเนี่ย ก็มี นักวิชาการบางคนออกมาเนี่ยมันเป็นนโยบายประชานิยมแล้วมันอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อนโยบายหรือว่าความมั่นคงทางการคลังนะฮะแต่ว่าอีกคนที่ออกมาพูดทันทีแล้วสวนแฮร์ริสเนี่ยก็คือโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งขณะนี้เป็นคู่แข่งโดยตรงกับกัมลาแฮร์ริสนะคะทรัมป์บอกว่าแนวคิดอย่างนี้มันเป็นแนวคิดของคอมมิวนิสต์ แล้วก็ช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์พูดคำว่าคอมมิวนิสต์เยอะมากนะคะบอกว่ากัมลาเนี่ยเป็นคนที่ซ้ายจัด แล้วก็จะนำพาสังคมอเมริกันเนี่ยเข้าสู่ สภาวะคล้ายๆกับ รัฐสวัสดิการ จะให้คนทุกอย่างอันนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะประเทศที่เป็นสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์เท่านั้นนะคะ